สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับตอนนี้ ไลฟ์สดอยู่นะครับเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ได้ยินและฝากทักทายด้วยนะครับถ้าใครได้ยินแล้ว ผมจะดูที่คอมเมนต์นะครับ เออผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรอีกแล้ว โอเคอ่ะมีคนคอมเมนต์มาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับนะคะถ้าใครได้ยินหรือไม่ยินทักทายกันด้วยนะครับผมเอ็มจากสยามอินเตอร์การประมูลนะครับ พอดีจะขอไลฟ์สดนะครับในเรื่องของการอธิบายโครงการนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินแลกรถนะครับมีคนมีเพื่อนๆหลายคนนะครับหรือแฟนคลับบางคนไม่เข้าใจนะครับผมเลยขออนุญาตนะครับทำการไลฟ์สดและเพื่อชี้แจงโครงการนี้นะครับเพราะผมคิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์กับเพื่อนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในเรื่องโครงการนี้นะครับโอเคทักทายกันด้วยนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วอ่ะผมอธิบายเรื่องโครงการนิดนึงนะครับในเรื่องของโครงการ นะครับบางคนอาจจะไม่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราโพสต์ไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินแลกแลกรถนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเราได้มีผมได้มีการโพสต์ที่สนใจอยากจะซื้อที่นะครับในพื้นที่ที่ติดทะเลนะครับติดภูเขาและติดน้ำตกนะครับ เออผมเห็นคนคอมเมนต์อยู่แค่คนเดียวเอง ไม่แน่ใจว่าคนอื่นได้ทักทายหรือเปล่านะครับแต่เห็นคอมเมนต์อยู่อันเดียวนะครับไม่เป็นไรผมพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ผมประกาศไปเรื่องเกี่ยวกับรับซื้อที่ที่ที่ดินที่ติดกับทะเลภูเขาน้ำตกนะครับซึ่งผมอ่ะ ตั้งใจไว้ว่าจะซื้อเอาไว้อยู่ตอนเกษียณตอนแก่นะครับก็เลยประกาศไปก็มีเพื่อนๆทักเข้ามาเป็นจำนวนเยอะมากนะครับก็มีการเสนอประมาณเกือบ เจ็ดแปดร้อย แปลงนะครับ เจ็ดแปดร้อย แปลงเออโทษนะครับพอดีผมไม่เห็นว่ามีคนคอมเมนต์ก็เลยไม่น่าจะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า โอเค โอเคใครที่เข้ามาฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับจะได้เห็นคอมเมนต์แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์ของใครนะครับโอเคผมพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับโดยไม่มีคอมเมนต์แล้วกันนะครับก็จะ มีคนที่เสนอเข้ามาประมาณ เจ็ดแปดร้อย แปลงนะครับก็มีหลายคนนะครับที่นำเสนอบอกว่าเอ๊ะ เขามีที่อยู่ที่ทุ่งนานะครับสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่ที่ผมจะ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 ซื้อนะครับก็จะเป็นที่ที่ เอาไว้พักผ่อนนะครับตอนตอนแก่นะครับแต่คราวนี้พอมีชาวบ้านเริ่มติดต่อเข้ามาเยอะพอสมควรเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับทำไมถึงเกิดโครงการเอานำที่ดินนำคอนโดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมาแลกกับรถที่สยามอินเตอร์การประมูลนะครับเพราะอย่างนี้ครับปกติแล้วนะครับเพื่อนๆจะเข้าใจว่าที่ที่อยู่ในเมืองนะครับที่ที่อยู่ในเมืองราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับฉะนั้นราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนครับที่ในเมืองราคาสิบล้านร้อยล้านมาแลกกับรถคันหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วก็แล้วก็คงไม่มีใครไปแลกอันนี้ผมเข้าใจดีนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าที่ในเมืองซึ่งราคามันสูงมากนะครับ สมมุติว่าที่หนึ่งที่หรือคอนโดหนึ่งที่ซึ่งราคาสองล้านบาทนะครับแต่มันขายไม่ได้ วันนี้อย่าคิดว่าราคาที่และคอนโดขึ้นนะครับใครที่มีที่อยู่หรือคอนโดจะรู้เลยครับว่าไม่ราคามันไม่ได้ขึ้นราคามันทรงๆกับราคามันลดลงด้วยซ้ำประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำถามว่าวันนี้ใครขายคอนโดได้บ้างใครขายที่ได้บ้างไม่มีนะครับผมบอกเลยมันยากมากๆเลยวันนี้เราขับรถไปตามท้องถนนนะครับที่ประกาศขายเยอะมากแต่ไม่ใช่ว่าจะขายได้ถูกไหมครับฉะนั้นคนที่เดือดร้อนคนที่เดือดร้อนมีเยอะมากผมก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาลองคิดถึงหลักความจริงนะครับที่ที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นทุ่งนานะครับตาสีตาสาไร่หนึ่งตกประมาณสักแสนสองแสนสิบไร่ก็ตกประมาณสักล้านหนึ่งสองล้านนะครับ ต้องการเงินถูกไหมครับเป็นหนี้ธกสเป็นหนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับเอาที่ไปจำนำจำนองกับนายทุนคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับร้อยละสองถึงร้อยละห้าต่อเดือนถูกไหมครับร้อยละสองถึงร้อยละห้าต่อเดือนปีนึงตกเท่าไหร่ครับยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีอันนี้คือความจริงนะครับตัวเลขประมาณนี้เลยครับถามว่าแล้วเวลาเขารับจำนองที่ต่างจังหวัดเขาคิดเท่าไหร่เขาให้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง ในที่ต่างจังหวัดนะครับ ยกเว้นที่ในเมืองถ้าที่ในเมืองเนี่ยเขาจะให้มูลค่าอยู่ประมาณเจ็ดสิบ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ในเมืองเราไม่ต้องคุยกันนะครับที่มีมูลค่าอยู่แล้วแล้วมันขึ้นตามที่เพื่อนๆบอกอยู่แล้วแน่นอนมูลค่าขึ้นที่แน่ขึ้นเนี่ยแน่นอนผมไม่เถียงเลยแต่มูลค่าต่างจังหวัดมันไม่ได้ขึ้นฉะนั้นคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับแล้วต้องการใช้เงินและอยากจะเอาเงินไปต่อทุนหรือทำธุรกิจผมก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นละกันเอาที่นั่นน่ะ ถ้าสนใจเอาที่มาแลกกับรถไหมอ่าที่แลกกับรถได้อะไรครับแทนที่คุณไปจำนำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหลุดถูกไหมครับคุณก็ถับมูลค่าที่หนึ่งร้อยบาทก็เหลือสามสิบบาทแล้วหลุดไปเพราะไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยได้แต่ถ้าเอาที่นั้นมันที่ที่คุณต้องการนะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแล้วมาแลกกับมูลค่ารถที่ผมมีรถเยอะมากเลยแล้วมาแลกกันนะครับคุณก็ได้รถไปใช้ถูกไหมครับอาจจะแค่คันเดียวหรืออาจจะได้รถยี่สิบคันก็ได้เพื่อเปิดเต็นท์และเอารถนั้นไปขายแล้วต่อยอดแล้วทำกำไรปีละกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปอันนี้คือหลักการคิดผมก่อนถูกไหมครับและลดมูลค่าณวันนี้มันราคาตกลงถูกไหมครับฉะนั้นผู้เช่าซื้อที่ขายไม่ได้ราคาก็จะลดลดลดลงไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าถ้าลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็ต้องโดนฟ้องร้องมากขึ้นที่ก็ลดลงมาเรื่อยๆ ก็โดนนายทุน กดราคาผมก็เลยเอาที่นั้นน่ะกับรถเนี่ยมาแลกกันในราคาที่ยุติธรรมหมายความว่าในราคาที่ในราคาที่เจ้าของที่ก็โอเคด้วยนะครับและในราคาที่เจ้าของรถก็โอเคด้วยนะครับมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนกันเพราะอะไรเพราะที่ที่เก็บไว้แล้วไม่ได้เกิดมูลค่าไม่ได้เกิดรายได้ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ถ้าเอาที่นั้นไปแลกเป็นรถแล้วใช้ประโยชน์ได้มีประโยชน์มากกว่า ถูกไหมครับมีประโยชน์มากกว่าหรือเอารถนั้นไปขายต่อก็สามารถทำธุรกิจได้นั่นคือเหตุผลนะครับและเจ้าของรถที่เคยขายรถในราคานั้นไม่ได้ต้องปรับลดราคามาถ้าแลกกับที่ได้โดยผมเป็นสื่อกลางในการออกเงินให้นะครับเขาก็จะโดนฟ้องร้องน้อยกว่า นั่นคือคอนเซ็ปต์นะครับแต่แน่นอนก็คงไม่มีใครเอาที่ที่ที่อยู่ในเมืองมูลค่าแบบสิบล้านมาแลกรถกับรถกระบะคันละห้าแสนมันเป็นไปไม่ได้ผมเข้าใจไม่มีใครเข้าไปแลกครับใครแลกก็โง่ตายหาแล้วมันเป็นไม่ได้ฉะนั้นถ้าที่สิบล้านก็ต้องแลกกับรถกระบะผมเป็นฝูงอะครับพูดง่ายๆถูกไหมครับแต่ประเด็นคือที่ตรงนั้นเนี่ย เขาเดือดร้อนเงินไหมถ้าเขาไม่เดือดร้อนเงินเขาก็ไม่แลกรถอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าเขาเดือดร้อนเงิน ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีคนยังไม่ซื้อเลยครับ แต่ถ้าผมยอมเอารถของผมอะไปแลกกับ ที่ตรงนั้น เขาได้เงินมาเขาก็เอาเงินไปหมุนเวียนต่อทำธุรกิจต่อได้ถูกไหมครับนั่นคือหลักการคิดของเราก่อนของสยามอินเตอร์นะครับและโครงการนี้ผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองนะครับไม่มีใครคิดหรอกครับผมมาคิดเองทุกเรื่องไอ้ที่โพสต์เนี่ยผมคิดมาเองหมดเลยผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับตอนนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์ใครทั้งนั้นผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอาจจะผมไปบังคอมเมนต์หรือเปล่าหรืออะไรผมผมไม่แน่ใจเพราะว่า ผมไม่เห็นคอมเมนต์อะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค อ่าไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่เห็นคอมเมนต์แล้วกันผมก็พูดไปเรื่อยๆแล้วกันใครคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไปนะครับฉะนั้นโครงการที่เอาที่มาแลกกับรถเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นบ้านเป็นอะไรก็ตามนะครับอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าเราสามารถตกลงกันได้แล้วเราแลกในราคาที่เหมาะสมกันได้ผมโอเค และผมก็เชื่อมั่นว่ามีคนแลกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนใครที่ไม่แลกไม่ใช่ประเด็นเพราะว่า คนที่ไม่เดือดร้อนก็เอาที่ไว้เก็บไว้มูลค่ามันขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่คนที่เดือดร้อนเท่านั้นที่ต้องการแลกถูกไหมครับถ้าเราแลกกันในราคาที่เหมาะสมได้จบโครงการนี้ถือว่าสำเร็จนะครับแล้วผมคิดว่าก็มีคนติดต่อไลน์มาหาผมเนี่ยตอนนี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เจ้าละนะครับใน ไลน์ S I A T E A M ผมว่ามีโอกาสสำเร็จถ้าสำเร็จแล้วผมจะบอกให้ฟังว่ามีใครที่แลกแล้วบ้างนะครับแต่ใครที่มีที่อยู่แล้วและดีๆอยู่แล้วไม่ต้องมาแลกครับ เก็บที่ต่อไปนะครับเพราะที่นั้นมันอาจจะมีมูลค่าเพราะวันนี้โควิดนะครับคนบอกว่าราคาไม่ลงไม่จริงครับ ผมถามว่าวันนี้ที่ท่านผ่านไปร้านอาหารทั้งหมด ตามท้องถนนเลยหรือคอนโดทั้งหมดที่เมื่อก่อนมีคนเช่าเดือนหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นวันนี้ว่างหมดครับคนจากเช่า สามสี่หมื่นกลับมาเช่าแค่ ห้าพัน เจ็ดพัน แทนเพราะอะไรเพราะไม่มีเงินไม่มีรายได้ผมถามว่าเจ้าของคอนโดโดนดอกเบี้ยไหมโดนดอกเบี้ยถูกไหมครับโดนดอกเบี้ยทำยังไงต่อ ก็ต้องเสียดอกเบี้ยไปเผลอๆจะโดนยึด แต่ถ้าจะโดนยึดแล้วไม่ได้อะไรเลยแล้วไปขายทอดตลาด เอาคอนโดเอาที่เอาบ้านมาแลกกับเราดีกว่าไหมแต่ผมก็ต้องดูราคาด้วยว่าราคาเนี่ยมันเหมาะสมกับการแลกหรือไม่ นะครับอันนี้เราต้องมาคุยกันก่อนนะครับถามว่าที่ไหนในประเทศไทยได้หมดครับอย่าลืมว่าที่ในประเทศไทยนะครับในแหล่งชุมชนในแหล่งกรุงเทพราคาสูงมาก แลกไปอาจจะไม่คุ้มเพราะมูลค่ามันอาจจะเติบโตแต่ในที่ต่างจังหวัดรู้ไหมครับว่ามันไม่ได้เปอร์เซ็นต์การเติบโตมันไม่ได้โตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ บางทีอยู่ไปสามสิบปีมันไม่โตเลยก็ได้ แต่ทำไมผมยังอยากได้เพราะว่าผมมีโครงการอื่นๆที่ผมสามารถเอาที่เหล่านั้นน่ะไปทำสต็อกผมก็ได้ในอนาคตหรือผมอาจจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมพูดไม่ได้ในอนาคตนั่นหมายความว่าการแลกกันเนี่ยมันต้องแฟร์กันอยู่แล้วทั้งสองฝ่ายนะครับผมเห็นผมยอมลงทุนในวันนี้ในราคาเท่านี้เพื่ออนาคตมันอาจจะโตเพราะผมไปสร้างมูลค่าขึ้นมาแต่โดยที่ของมันอาจจะไม่มีมูลค่าถูกไหมครับ เจ้าของที่ ที่มีที่เยอะแยะมากเลยมีร้อยไร่พันไร่แต่ไม่รู้จะทำอะไรก็เอาที่นั้นมาแปรเปลี่ยนเป็นรถและเอารถนั้นไปขายต่อหรือจะทำธุรกิจรถยนต์ก็สามารถทำได้ นั่นคือไอเดียที่ผมเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับซึ่งซึ่งก็ต้องทำการอธิบายก่อนเพราะเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็เลยขอทำการไลฟ์สดเพื่ออธิบายเพื่อนๆไปนะครับใครที่สนใจก็เรียนเชิญนะครับก็ให้ข้อมูลตามที่บอกไว้นะครับก็ต้องแชร์จุดมาให้ด้วยนะครับบอกด้วยว่าเป็นโฉนดหรือไม่โฉนดหรืออะไรก็ว่ากันมานะครับแล้วก็บอกด้วยว่ากี่ไร่แล้วต้องการแลกในราคาเท่าไหร่กำหนดราคามาท้ายสุดเราก็จะมาเจรจากันว่าอยากได้รถอะไร ที่หนึ่งแปลง หนึ่งไร่สามแสนอาจจะแลกรถกระบะคันหนึ่งราคาสามแสนแต่ที่ที่คุณสามล้านก็คงไม่ได้แลกรถสามแสนถูกไหมครับคุณอาจต้องเอากระบะผมสิบคันเท่ากับสามล้านเอามาแลกกันนั่นคือเรื่องปกติของการทำธุรกิจอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่า เราตกลงราคากันได้ยังไงนะครับณวันนี้มูลค่ารถก็ลดลงมูลค่ารถลดลงนะครับแล้วณวันนี้มูลค่าที่ดินก็ลดลง ใครจะบอกว่าวันนี้มูลค่าที่ดินสูงขึ้น เอามาให้ดูแล้วครับจุดไหนครับที่ราคาสูงขึ้นวันนี้มีแต่ทรงกับทรุดลงนะครับไม่มากก็น้อย ถามว่าห้างวันนี้ครับไม่มีคนไม่มีคนเข้าเลยมูลค่าจะเพิ่มขึ้นได้ไงเป็นไปไม่ได้ตลาดนัดถูกไหมครับตลาดนัดที่เคยเปิดเมื่อก่อนคนเยอะมากเลยถูกไหมครับวันนี้ตลาดนัดไม่มีคนเดินเลยผมถามว่าเจ้าของที่ซื้อที่มาแล้วจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยทำยังไงปวดหัวแน่นอนฉะนั้นใครบอกว่าวันนี้ที่มีแต่ขึ้นปกติที่จะขึ้นใช่แต่ในเหตุการณ์โควิดอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นสองปีสามปีเนี่ยและกว่าจะมันจะหลุดพ้นตรงนี้ไปอีกประมาณปีสองปีข้างหน้าเนี่ย คนที่ไหวก็กอดที่ไว้แต่คนที่ไม่ไหวทำยังไงครับระหว่างเอามาแลกรถกับปล่อยให้โดนยึด ก็ต้องไปคิดเอาว่าจะทำยังไงนะครับฉะนั้น เราก็ดูว่าโครงการนี้เราก็ต้องมาเลือกกันว่าอันไหนที่เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งซึ่งผมก็ได้โปรยเอาไว้ในในโปสเตอร์เบื้องต้นแล้วก็หวังว่าก็จะช่วยสำหรับคนที่มีความเดือดร้อนนะครับหรือต้องการแลกที่กับรถเพื่อเอาไปใช้งานหรือไปต่อทำธุรกิจอะไรก็ว่ากันไปนะครับคนบางคนมีที่เป็นร้อยไร่พันไร่ แล้วไงต่อครับขายไม่ออก แต่ถ้าเอามาแลกกันแล้วผมเกิดอยากมีโครงการขึ้นมาเปิดทำสวนทำอะไรขึ้นมาก็ก็มาแลกแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็เป็นการเปิดช่องโอกาสนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีคอนโดมีที่มีบ้านอะไรที่ที่คิดว่าจะจะขายแต่ขายไม่ได้และคิดว่าจะไปจำนำจำนองแต่ไม่มีคนเอาโดนกดราคาก็ลองดูเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งว่าเอารถเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับที่ได้หรือไม่ในราคาที่เหมาะสมนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทุกสื่อที่เรามีนะครับผมหวังว่าโครงการแบบเนี้ยก็คิดไปซึ่งมันอาจจะมีทุกคนคิดถึงคิดไปถึงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็หลากหลายกันไปแต่ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันมีมันมีประโยชน์นะครับไม่ได้จะไปเอาเปรียบใครนะครับก็คิดว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพราะท้ายสุดการเอาเปรียบมันเกิดไม่ได้ครับ ถ้าคนสองคนไม่ตกลงร่วมกัน ถูกไหมครับคนสองคนถ้าตกลงร่วมกันมันถึงเกิดธุรกิจได้ นะครับถ้าอีกคนนึงเสียเปรียบอีกคนนึงได้เปรียบมันเกิดธุรกิจไม่ได้ ถูกไหมครับฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าการตกลงอะไรก็ตามมันเกิดที่คนสองคนครับว่าโอเคกันหรือไม่ถ้าเขาโอเคมันเกิดการแลกเปลี่ยนถ้าไม่โอเคเราก็ถือว่าเรารู้จักกันแค่นั้นเองครับหรือถ้าท่านใดอยากจะขายที่นะครับหรือจะจำนองจำนองก็สามารถติดต่อผมได้เบื้องต้นนะครับผมก็คิดว่าผมเป็นสื่อกลางให้ได้เพราะครั้งที่แล้วที่โปรยไปก็มีคนกดไลค์มา สี่พัน กว่าคนมีคนเห็นประมาณเกือบแสนคนนะครับมีคนเสนอที่ผมประมาณเกือบเจ็ดร้อยกว่าที่ซึ่งผม ผมเอาไปอยู่ตอนแก่ครับคงไม่ได้เอาที่ทั้งหมดเจ็ดร้อยที่ครับก็เอาแค่ที่สองที่เท่านั้นเองครับที่จะเอาไว้อยู่ตอนบั้นปลายนะครับแต่พอเห็นคนเดือดร้อนเยอะๆเนี่ยเราก็มาคิดว่าเออถ้าเราทำเป็นธุรกิจล่ะ แล้วถ้ามันเหมาะสมล่ะถ้าเราช่วยได้ล่ะถ้ามันมีประโยชน์เราก็สนใจนะครับก็ฝากด้วยเป็นการอธิบายเบื้องต้นนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับไอ้ที่ดีๆที่มาแลกรถเอามาแลกกับ Ferrari ไม่ต้องมานะครับเพราะผมไม่ไม่ได้มีรถ Ferrari นะครับผมมีรถญี่ปุ่นทั่วๆไปเท่านั้นเองนะครับแต่ ผมเห็นในคอมเมนต์ทั้งหมดที่ผมอ่านหมดแล้วผมกดไลค์ผมตอบเองกับตัวเองเลยนะครับผมเชื่อมั่นว่าใครที่มีที่อยู่จะเข้าใจ และมีที่ที่ติดปัญหาจะเข้าใจ ส่วนใครที่ไม่มีที่จะไม่เข้าใจ ใจเขาใจเราครับผมถึงบอกไว้นะครับคนมีที่และเดือดร้อนจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดมีประโยชน์นะครับแต่ถ้าใครไม่มีที่นะครับหรือมีที่ที่ดีอยู่แล้วก็จะคิดอีกมุมหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยไม่มีการไลฟ์สดนะครับเนื่องจากผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่มีการประมูลรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นะครับแต่วันจันทร์นะครับจะมีการประมูลปกตินะครับจะมีการประมูลปกตินะครับก็รถยนต์มาสองร้อยกว่าคันนะครับแล้วมีรถไอ้พวกรถใหญ่ด้วยนะครับส่วนในวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดในหัวข้ออะไรเดี๋ยวว่าอีกทีนึงนะครับวันอาทิตย์ประมาณ สิบโมงตรงเราเจอกัน นะครับก็เป็นการอธิบายกันละกันนะครับนะไม่ได้แบบเพื่อเพื่อแบบใครไม่เข้าใจจะได้ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆฟังต่ออีกทีหนึ่งนะครับก็หวังว่าโครงการนี้จะจะได้รับผลตอบรับไม่มากก็น้อยเอาเป็นว่าผมพยายามทำอะไรที่ทำได้ที่ช่วยช่วยสังคมได้แต่ก็ต้องช่วยในระดับที่เหมาะสมนะครับโอเคยังไงก็นอนหลับฝันดีนะครับตอนนี้ก็สามทุ่มสี่สิบ สี่สิบห้านาทีแล้วก็ใช้เวลาไลฟ์ประมาณสักสิบห้านาทีแล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับติดติดตามรับชมรับฟังกันผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับต้องบอกก่อนเพราะว่าอาจจะไปบังอะไรบางอย่างไม่เข้าใจเหมือนกันก็นอนหลับฝันดีนะครับมีอะไรก็มีปัญหาอะไรก็ไลน์มาคอมเมนต์มาผมอ่านทุกข้อความอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยนะครับเป็นการแนะนำติดต่อติดติชมกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผ่านโควิดไปได้ด้วยกันนะครับอาชีพอะไรที่เราสามารถสนับสนุนกันได้อะไรที่เราแนะนำกันได้ผมก็ยินดีนะครับขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่นั่งดูอยู่ใน Facebook Live เจ็ดร้อยกว่าคนคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับสิบห้านาทีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ